กินชีกอกกินไหมไม่กินอ่ะมาช่วยปะโกกินชิกอไม่ต่อไหมปะเปิดตรงนี้อันนั้นน้องกินหมดแล้วเอาอันที่มันมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่นี่ น,น,น้องรอโฟก,กัสนานก็เลยกินหลายอันออเอา <c oughs> ดึง,งเงาเมาดิเหี่ยทำอยมีตังหน่อยปะทำงาน ไม่ได้ทํางานนีก็ไม่มีตังค์สิ่งเดี